ต่อมากรรมการประจำหน่วยผู้ทำหน้าที่ควบคุมหีบบัตรเลือกตั้ง หน้าที่ของกรรมการผู้ทำหน้าที่ควบคุมหีบบัตรเลือกตั้ง หนึ่ง ควบคุมดูแลหีบบัตรเลือกตั้ง สอง อำนวยความสะดวกให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ในการนำบัตรเลือกตั้งเนี่ยใส่ลงในหีบบัตรเลือกตั้งด้วยตนเอง สาม ควบคุมดูแลให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนำบัตรเลือกตั้งใส่ลงในหีบบัตรเลือกตั้งของแต่ละประเภทให้ถูกต้องและครบถ้วน สี่ ควบคุมดูแลไม่ให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนำบัตรเลือกตั้งออกไปจากที่เลือกตั้งและแนะนำมิให้มีการกระทำผิดเกี่ยวกับการเลือกตั้ง นี่คือหน้าที่ของกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งผู้ทำหน้าที่ควบคุมหีบบัตรเลือกตั้ง